สบายดีพี่น้อง เขาต้องหาสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหน้าแซงเนาะตอนนี้ก็ หนึ่งปีวนเวียนมาหอดหน้าหอดฤดูเฮ็ดนาแซงอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อทมิตที่จะลงมาดูดน้ำออกเพื่อที่จะเตรียม หว่านข้าว
ดูแล้วนะ
แต่ว่า ทางนี่มันบ่ทันได้แห้งพี่น้องยังบ่ทันได้หอดหน้าแล้วนี่แต่ว่าก็สิห่างไปประมาณจักห้าสิบเมตรนี่แหละ หอดแต่นี้น้ำพักก็หอดแต่นี้ เอารถไถเอาเหือ เครื่องมาเล็กเต็กตักลงมา นี่ตอนนี้ก็เอารถไถลง
คนดาว
เออวิธีเอารถไถลง เอออันนั้นมันคำอันนั้นคำ ค่าคำมันนะ ค่าคำ
ไปบ้างวะ ไปบ้าง
ปล่อยมันเลยปล่อยหัวนั่นเลยแล้วสิแกเขาเลย
รถไทยกับเก่าแก่แห้งเลย ที่รถไทยซองหัววะนี่ หัวนั่น รถหัวนี่
สองนี่ มือคุณมือสองแป๊บสลักข้อมันด้วยด้วย สลักข้อ
อย่าเพิ่มซออย่าเพิ่มซอ
ปีนข้อมันก่อนด้วยมันต่ำโพดนะ
อย่าเพิ่มซอ
เฮ้ย ปีนข้อมันด้วยทำอะไร
โอ้ยเด็กนอนเลยกะ
โดยอย่าผ่านะโดยแล้วสิย่อเป็นขึ้นได้ยังแล้วนะ
ได้แล้วเนี่ย
โอ้ย คอยเดี๋ยวคอยเดี๋ยว ปีนมือพอไหม
ใส่สลักคอ
ถ้าขับข้างหน้า ถ้าขับ
หัดไปเลยครับหัดไปเลย
ไป
เจ๊เฮ้ล็อกการ
ง่วมเลยบ่
เห็ดขึ้นนักนี่แหละ
โอ้มันมันน่าเติบเลย เงินนะแม่
มีทำไมเด้
ฝุ่นลืมสืบถอดก็ยังใส่แห้งบ่ทันใดพี่น้องยังเลี้ยงไว้อยู่
ลงปกตรงนี้ละ
พอแล้วเอ้ยนุ่งมาหันแล้วเออ
ไปอย่างนี้
อ๋อ ไม่เจอเหมือนกับเหมือนคอยใต้ยังจะดีใส่ไป เอาเลยละ
แล้วแล้วตัวเบียนแล้ว
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
ไปยัง
ไปเลยจะไม่ต้องมาดอกแล้วแล้ว
<laughs>
ไปนั่งท่อนต้นไม้มาขยกค่ะ ไปนั่งมู
มาตอนแล้ววะ
แล้วขยกกับนั่งมัวไม่ต้นไม้ซ่อมไหมเนาะ แล้วแล้วว่าแล้วว่าอะไรนะ
มันแล้วก็เกิด
ปีนี้สมเลกหลายเด้อพี่น้องใช่แต่ว่า เขาอยู่ดูปีนี้เนาะ
นี่อ้วนเป้เองเดี๋ยวเอาวะ
หายใจไม่เจอ
ยังอันนี้ค่ะมาหีบบ่เนี่ย
ฮะ ทีทีเดียว
อีลามายังไงอ่ะบ่ขึ้นบ่ได้เบิ่งเด้อจักหน่อยหันยันตกรถหันเด้อ
มาไหมอ้วนเห็นไหม
พอเด้อ
อย่างนี้ ก็ว่าก็จียาง
เมียคือดวงใจ
ถึงไปเรื่องหานาง
อีอ้วนก็ยานะ
หาคำเองยืนอยู่
ลีนเห็นอยู่บ่ลีน
ไปเห็นอยู่ในกับอันนะในกระทะ
แจ้
ไปบัดนี้
กินเนื้อใหม่เด้อโดยเด้อ
ไปทางเบียด
ข้าว
ว่าเยอะมากก็บ่ได้เวียกยังเอามาโลดมาโลด
แม่มันก็อยากมาโก้ยไม่สิทางตา
บ่ลูกบ่ลูกบ่ลูก
โอ้ฆ่าเลยฆ่าแล้วฆ่าแล้วฆ่าหรือมายังมาได้เลยป้าสงสัยสิลมลิ้นแล้วจ้ะลมแห้งเลยคุณน่ะคุณน่ะตีนรถซิลซี่มาเบิ่งดูพี่น้องทางมากอะมีแต่ไม้จักเสียจังได๋นี่สิได้ตัดสิได้อันนี้จังนี่โอ้เขาเจ้าถือเล็กถืออันนั้นมาอยู่จักสตินมาอยู่ต้องได้ตัดใหม่ก่อนพี่น้องซาสร้างทางมา
เรียบร้อยแล้ว
นี่นะกูแชร์อยู่
หอยจูบอ้วนหอยจูบเก็บไหมเก็บแต่ทีนี้ห้าเมื่อมาแรกครับ
สิกินห้อยเฮาไปลง
<laughs>
เรื่องพี่จกน้ำในบริโภคนะครับ
นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนั้นพี่น้องไปเบิ่งผักที่ปลูกไว้เถอะก่อนมักถั่วมักถั่วออกแล้วได้พุ่นน่ะอันนี้แม่นี่ปลูกนี่มาปลูก
ปลูกใส่แคมข้าง
ปลูกใส่ทางยางเรียรอนี่แม่ที่ปลูกเลยนี่นี่
บ่มีบอลอยู่
กสิบ่เฮ็ดนั่นนี่บ่เที่ยงนี่เฮ็ดใส่คะน้านี่
บ่คักอ้ายอีกคนละ
นี่ ใหญ่มันก็ได้พัดมะครัวนี่ นี่ บอนแม่ที่ปลูก แต่ว่าที่ปลูกอยู่พูนผมป้าไปเบิ่ง เด้พี่น้องน้ำหน้าเฮากะ เห็นขั้นละยังบ่เห็นแต่ขั้นเดียวก็คือขั้นต่อน้องค่ะที่จริงให้เขาดันขั้นใหญ่ๆได้ทางนี้แต่เขาบ่ได้ดันให้ หลายคนบอกโพดพี่น้องเขาเจ้าบ่ฟังเจ้าของหน้าบอก โอ้ขั้นนั้นก็เลยยังบ่ทันได้ น้ำพ้นซ้ำ ตอนนี้กำลังสิ ตัดเคลียร์ทางมา บอนที่ปลูกอยู่นี่ ออกเซยเด้ ดูเนี่ยพี่น้องนี่เด้ ถั่วที่ปลูกเธอแล้วนี่ นี่หมักถั่วที่ปลูก ปลูกต้นมาเธอนั้นกับแม่ที่ไปได้ต้นมาตึกสะดุ้ง เด้ ออกหมดเลยนี่ นี่ ออกหมดเลย ออกหมดเลยมึงด้วยนะ ออกเลย นี่กำลังตัดใหม่เคลียร์ทางมาแล้วพี่น้อง สิไปนำหาอัน อุปกรณ์ใหม่พี่น้องบัดวาง สิเห็นอยู่บ่ ตัดน้ำ น้อย ส่วนหาขึ้นรถมานำแล้ว ส่วน พี่กายนี่ลายลายพี่น้องน้ำอันนี้แต่ว่าพี่นี่บ่ลายเพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเด้พี่กายนี่ พี่กายนี่ละแม่นนั้น เริ่มต้นเฮ็ดหน้าปีทำอิฐมันก็เลยว่า ไปป่าหัวเหือก็เลย ลายโอ้มาก็ลงมาว่ามันนี่ มาลงมานำตอนไหนนี่
ยอกันนะนิว อยู่นี่ งูในในน้ำฮะ
ปิ้งเด้อเก้ย ระวังปิ้งเด้อ เคลียร์ทางอยู่ เด้อพี่น้อง แนมไปมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย มันมีบางหน้าก็เจ้าก็ลงแล้วเด้เขาเจ้าลงดูดน้ำออกแล้วก็หวาน น้ำขนามลายปานนี้จนเกี่ยวเขาแล้วก็ขึ้นสิดีเนาะ แต่บอเลย เอ้ยอีลาได้ห้อยปะ
นั่งนั่งตีนจ้ะ
ใช่บ่ให้เขาเฮ็ดใหม่ทำแล้วก็ปูอยู่บนโถงให้ลูกให้หลานหั่นนะ
ก็มึงทำกูกินตลก
อืมถ้ายังเสร็จไปเขา
ปลูก
ดูน้ำแล้วว่า ต่างพวกมันก็ ให้น้องกินนำกันเด้อ
คือแต่เขาไว้คือ นักกิน นั่นบ่ได้ถือนักกินมา
เงียบแล้วนะกูบอกให้เบิกหาเอานะ
ปลากระป๋องเอาบ่จับมา
เออไผ
ยามึง มึงบ่ได้เบิกวะ
เออ
ยามึง
โดยยืมหน่อยเด้อ
มึงเบิกว้าว
เจ้าคือตีนใหญ่แท้ ถามกะโหลกกับตีน
อันนี้ผสมนะจะ เหตุที่ว่าถือแต่ทิพข่าวมาแต่บ่ได้เอาของกินมาเพราะว่าสิกินปลาเบิ่งดูพี่น้อง ตอนนี้ยังใส่หม้อ พี่ ยังใส่หม้อ จักสิได้บ่ได้ถ้ากินปลาดูดน้ำออกแต่หน้าพี่แรกคันบ่ได้ พี่ ต้มมีไปก่อนขณะนี้ เริ่มดูดพี่น้อง ตัวอยู่หัวป่ะ
อันใหม่นะคน
มาไม่เสียบ
โอ้ยหิวข้าวเด้ ยะ
กินบะตะมีน้ำปลาเนี่ย
มัดอันนู้นตัวโยนรุดเลย มัดนั่นนั่น นั่น นั่น
มากินตรงนี้ไหมกินปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาบวงก่อนเอาหาก่อนแป๊บนึง
เอาบวงอยู่ใช่
เอาหาก่อน
มากินข้าวเช้าพี่น้องสิบโมงครึ่งแล้ว
แดดเอ้ย
เดี๋ยวไปอยากล้างห้อยน้ำมัน ห้อยมันมีขี้ดิน
ไข่มันนี่กินได้ปะ
ผู้กินได้ก็กินผู้กินบ่ได้ก็เมา
เอาแล้วนะ ใส่ตามันอันนี้บ่ตา หน้าทางขางว่าเสียงเวกเวก
อืม กินบ่หน่อย
มาแม่โดยขันยางมีหมดเลยเด้อ
มาเด้อพายาก
น้องก็จะมี เรากินหมี่ดิบ
อะไรแม่ของมา
จางบ่
สปัดแดดรีปะ
จางบ่
ปะเด้แดดเลยเนาะ
เป็นนั้นลมผัก
ลมนั่นหนาสาวใหม่เนี่ย
อืมสุคมเออบ่อยากว่าพัก
ผักสลัดปีนี้บ่ได้ปลูกปลูกปีกายนี่ไม่ได้กินตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงหนึ่งพี่น้องทีมห้าขึ้นมากินข้าวไปปลูกหญ้าแฝกแล้วก็ไปตัดน้ำได้ไล่เติบแล้วคนอื่นเพิ่นกินข้าวเมื่อตั้งแต่ต้นเที่ยงแต่ว่าตอนนั้นที่บ่อยากก็เลยบ่ได้มากินแล้วกินข้าวกันพี่น้องเมืองดังไกลก็ไม่ใหญ่ทั้งที่พูนกินเพราะข้าวกับร้านหน่อยสวัสดีค่ะแสบบ่กินข้าวทงอีกละแสบอืมแสบเนาะท่านนี้ก็ดูดน้ำได้ไล่เติบแล้วพี่น้องลงประมาณจักเศร้าห้าสามสิบเซนนี่แหละตอนเห็ดเตียงอยู่เอาพะยังมาเห็ดเตียงอาหารเที่ยงของเฮาแม่นยังอีหละปลาอ้อปลาได้พี่น้องปลาใส่หม้องกับตึกแฮอันนี้น่าจะเป็นปลาขาวปลาซอยหน่อยปลาขับกองนะพี่น้องแสบแสบแสบได้กินข้าวทงได้น้ำเฮากะลงลายเติบเลยพี่น้องจากจากเขตอะไรนี่น้ำเขาก็ตัดลายเติบเลยตอนนี้แม่นิสากับน้องไผ่น้องไผ่ซ่องน้องไผ่กำลังตัดอยู่เด้เขตน้ำนะพี่น้องเห็นบ่เด้เขตน้ำลงลายเติบอืมอืมจังนั้นก็จะได้เก็บป้าแล้วพี่น้องเลยยังอีกคนหนึ่งบุญแล้วซองไห้เนาะที่ว่าขั้นผู้มีแต่ขั้นหลุมสุดติดน้องพุ่นนะยังขั้นบุผู้น้ำยังหลวดอยู่ส่วนหน้าเขาเจ้านี่ก็น้ำยังหลวดอยู่พี่น้องผู้บ่ทันได้วิทย์ขั้นซ้ำหน้าเขาน้ำยังเต็มหน้าเฮาหันบกแน่ส่วนหน้าฝั่งนี้นะขั้นผู้หมดทุกขั้นแหละเห็นหน้าได้แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ทันได้มาเมื่อวานนี้น้องชายลงมาเบิ่งหน้านี่มีแต่หน้าทั้งนี้เพิ่นมาเห็นเพิ่นว่าหน้าตัวเทิงนี้เพิ่นเฮ็ดหน้าลายปีนี้เพิ่นก็เลยบ่บ่ทันได้หาวลงมาหน้ายังเมื่อยอยู่เฮ็ดหน้าลายบอน ส่วนเฮามืดเวียกแล้วเนี่ย มานานแซงได้แล้ว กินข้าวกับพี่น้องแสบได้กินข้าวถง จะได้บ่มีหมักแต้ง มักทั่วปูกับพระท่านใหญ่ ที่ดูน้ำนี่ก็มีซองวัวเนาะรถไทย ซองโป้มนั่นนี่สวยกัน ตอนนี้ก็ดูดมา น่าจะซองชั่วโมงได้ ทางพุ่นก็เอิกวาวอยู่ทางพุ่น พอเพิ่นพาไปเอิกแล้ววันนี้น้าบ่าวพาไปเอิกอีก ดีโดยกับน้องนิวผู้ ริมวาวล่มแห้งแห้งพี่น้องได้ได้ขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ตกอีกแล้ว
ดีโดยเติมน้ำพี่น้อง เวลาดูดน้ำเนี่ยต้องได้เติมน้ำตลอดเนาะน้ำมันบกมันยังดีโดยเพิ่นก็รู้จักเนาะ เติมให้
ทางพุ่นตัดน้ำ ทางนี้ก็ตัดน้ำ ทางพุ่นน้องเคยเพิ่นไป ปักลักหัวเรือลักหัวขึ้นกับประจัก สงสัยตัดน้ำคือกันอยู่ ส่วนน้องชายคุ้มปั๊ม ที่พักผ่อน ลาน ตอนนี้ น้ำบกแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่มีปลาเด้มีแต่ปลาน้อยซื่อๆคิดว่าสิได้กินปลาแต่ว่าก็บ่ได้เบิ่งนำเขาอยู่ของจะเข้าได้หลายไปได้พูนก็เจ้าเก็บทางพี่น้องเคยกำลังเก็บหอยส่วนทางพุ่นก็ เก็บปลาทางพุ่น ส่วนทิพย์ก็ สิมาปลูก มักถั่วมากระเจี๊ยบพี่น้องทางนี้ยังตัดน้ำไก่สิแล้วล่ะ เดี๋ยว เหลือแต่ในหันหน่อยนึง อันนั้นที่เห็นหันนะมันเป็นฝากขนาฝากนั้นพี่น้องตัดแต่ฝากเฮา ก็ นี่น้องชายอีกคน กำลัง เอาน้ำออกคือกัน ส่วนน้องเนยก็อยู่นี่พี่น้อง น้องเนยก็ลินน้ำน้องเนยก็ น้องเนยก็ลินน้ำน้องเนยก็ได้ ลาลินน้ำบ่ บ่ได้ลินน้ำติ ลินน้ำบ่ อย่าลงเด้อ เด็กๆกับมวนกันใหญ่ทางพุ่นพี่น้อง ทิพสิปลูกมักถั่วสิปลูกตามขนาดตัวกลางนี่ มาในเฮือนมีสีโต เห็นหนาอยู่นี่แมันซ้ำพี่น้อง เอ้ยนี่เด้อันนั้นก็แมน สองโตมานำ น่าจะมามืดสีแต่ว่าน่าจะกลับหนึ่งเนาะ <laughs> ยังสามแม่ลูกอ่อนก็ยังลงมานำ มาแม่ลูกอ่อน อ่ะเราสิมาปลูกมักถั่วกันเขาก็จะมาปลูกตามขนาดเขาเองพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ปลูก ตามทางยางเนาะสิปลูกทางนี้เอา หมากกระเจี๊ยบก็มี หมากถั่วหลายแนวขนาดเลย นี่ก็หมากถั่ว หมากถั่วแต่ปีที่แล้ว พังๆไว้ ปลูกกระหยาได้พี่น้องปลูกต้นหลังกายัง เอาใส่ซื่อๆก็ออก ก็สิบ่ได้ปลูกทำคันหยางเนาะเดี๋ยวสิเหยียบปลูกทำแคมๆ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่ว่าลมลมพี่น้อง แต่หากบ่แห้งส่ำมื้อวานมื้อวานนี่ติลมแท้ลมว่า ลมลีลอ ทางพุ่น งุ่มแฮเลยพี่น้อง ตึกแฮเอาป้าสงสัยมีป้าขออยู่ละมั้ง เดี๋ยวขึ้นไปจังเบิ่งเนาะว่าได้ปลาหลายบ่ดูดน้ำให้นี่ ทิพย์ยังปูหมากถั่วบ่แล้ว
ว่าร้ายขนาดนี้เนาะ
ตอนนี้สามโมง สามโมงสี่โมงปลายแล้วพี่น้อง แล้วเวียกแล้วงานล่ะ เอาไว้ก่อนมื้อนี้มื้ออื่น ลงมาใหม่ ตอนนี้ พากันหิวข้าว ข้าวก็ถือมาน้อยเนาะ
กินน้ำกันเหรอมาน้ำกัน
ถือมาหน่อยเดียวพี่น้อง
ฮะ ข้าม
โอ้จะไปฟังดินเนี่ยขี่ขึ้นรถสมือก็ได้หรอกมา ฟังดอกฟังดินคือว่าอึดแท้
โอ้ ย
คือว่าอึดมาข้ามไปฟังดอกฟังดิน
มึงเล่ามาได้พังอันนี้แล้วไม่เจ็บ
ขึ้นเสมอนี่
พี่ป้ามีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
รถอันนี้รอ
หอย เออตังเก็บแต่ห้อยจูบบ่เนี่ย
เอา
เมื่อแล้วก็แซ่แล้วเมื่อเช้านี่ต้มโอ้ย
อืมเอาห้อยสลีบ่เอา
ไป
บ่ได้เก็บ
ไปเมื่อ
มันแต่หอยจูบ
เอาแต่ห้อยจูบ
ให้น้องคนนี้กันไป
นี่ก็จีป้ากินพี่น้อง
ไปไปเมื่อเมื่อ
เอาป้าอยู่ในเส้นสัตว์ได้หลายบ่ป้า
ผู้ป้านายดำ
ไปลูกคอง
เมื่อถนัด
ป้าก็พี่แต่เท่าจับตัวใหญ่ก็ได้
เออบ่ได้มี บ่ได้มีป้าเนาะมันบ่อยู่ มันบ่อยู่
โอ้เครื่องของ
เครื่องของปลาขอพี่น้อง
หอยเนี่ยเอามาเอามาถามแม่เท้าจ้ะ
คือหอมเถอะวะ
ปลาขอ
อู้แล้วก็สอบกู เมื่อจากหลังแล้วก็สอบ
ประมาณนั้นอีแม่นะ
ไปไปไปเร็ว เมื่อ
นี่พี่น้อง
บุมีในบ้านเขานี่
ปลา งามบ่ โอ้ปลาขอปลากดปลาอันนั้น
บุมีเตือนน้ำมัน อยู่ไว้เฮาดอก
หมดหมดกลางหน้าได้เท่านี้แหละพี่น้อง
ถือจะถึงเลยวะ
ปลาหน่อยมันเอาบ่ได้นะ ปลาหน่อยใส่แยงคนละสอนจะได้แต่แม่งเต็ดดึกดักดึกดักแถวๆพุ่นกะ
กินมันดี
บ่ได้เก็บ
ปิ้งปิ้งให้พอกินแล้วก็ปาน
ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องวันนี้ก็เวียกประมาณนี้ มื้อลงมาใหม่ เริ่มเป็นสาวนาคือเก่าแล้วหาก็เลิกเป็นสาวนาได้สองอาทิตย์ เจอกันใหม่ในมื้ออื่นเด้อพี่น้องลมๆขับมาแห่งสีเย็นแห่งอาบน้ำยาก เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี